สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึง วิธีการถอนเงินสด ในระบบของ PayNext ในแอป True Money Wallet นะครับสำหรับใครที่มีสินเชื่อในPayNext นะครับอยากที่จะถอนเป็นเงินสดออกมาใช้นะครับ ทำยังไงก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ขั้นตอนวิธีการถอนเป็นเงินสดนะครับก็อันดับแรกนะครับเข้าไปในส่วนของ ใน PayNext ก่อนได้เลย จากนั้นให้เราเลือกในส่วนของเบิกเงินสดด้านล่างเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็ทำการใส่ยอดที่เราต้องการจะถอนเป็นเงินสดได้เลยนะครับ ก็มันจะมีเงื่อนไขต่างๆก็ลองอ่านดูก่อนก็ได้นะ ก็เราจะถอนเท่าไหร่นะครับเราก็ใส่จำนวนเงินลงไป จากนั้นทำการคลิกดำเนินการต่อ เลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระคืนนะครับก็จะมีตั้งแต่ 5 เดือนนะครับ4 3 2 เดือนนะครับเราก็เลือกผ่อนชำระได้เลย ผ่อนน้อยๆนะครับ ก็เสียดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะเราก็เลือกสามารถเลือกแบ่งชำระ2 เดือนก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกแบบไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างผมก็จะเลือกแบ่งชำระ2 เดือนนะครับผมก็จะเลือกในส่วนของอันล่างสุดนะครับก็คือ แบ่งชำระ309 บาท41 สตางค์ต่อเดือนนะครับ จากนั้นให้เราคลิกดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ทำการคลิกยืนยันได้เลย เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกในส่วนของสินเชื่อนะครับก็คือระยะเวลา2 เดือนนะครับ จำนวนเงินที่เรา จะถอนเป็นเงินสด600 บาทนะครับดอกเบี้ย 25% ต่อปีนะครับ ค่างวดที่ต้องชำระงวดแรกเท่าไหร่ก็จะมีบอกตรงนี้เลยนะครับ ก็สามารถคลิกยืนยันได้เลย แล้วก็ใส่รหัสพินโค้ดที่ระบบเขาส่งมาทาง เบอร์โทรศัพท์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเบิกเป็นเงินสดเรียบร้อยถามว่าเงินเข้าที่ไหนนะครับเงินจะเข้าไปในบัญชีของ True Wallet ของเรานั่นเองนะครับเนี่ยเราก็สามารถคลิกในส่วนของ ดูบัญชีของคุณได้เลย ยอดเงินก็จะหายไปนะนี่เห็นไหมยอดเงินก็จะหายไปนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปที่บัญชี True Money Wallet ก็จะเห็นยอดขึ้นมานะครับในยอดคงเหลือ ในการเบิกเป็นเงินสดก็จะมีค่าธรรมเนียม30 บาทอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ เพิ่งเคยเบิกเหมือนกันนะครับถามว่าโอเคไหมผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ในการเบิกเป็นเงินสดในสินเชื่อ PayNext เสีย30 บาทอันนี้คือ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็ ใครที่ ศึกษานะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า เราพอใจไหมที่จะเสีย30 บาทนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับถามว่าเงินใน wallet นะครับเบิกเป็นเงินสดมาแล้วนะครับเราจะถอนเข้าบัญชีได้ไหมก็ถอนได้นะครับ ซึ่งถ้าใคร ยืนยัน True Money เป็นขั้นสูงสุดนะครับเราสามารถคลิกในส่วนของ สแกนแล้วก็ เลือกสแกน QR code ของธนาคารปลายทางนะครับก็คือโอนเข้าธนาคารผ่าน QR code ได้เลยซึ่งเราจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับก็คือตรงนี้เลย คำว่าสแกนนะครับ จากนั้นให้เราคลิกในส่วนของเป็นรูปภาพนะครับเป็นรูปตรงกลางตรงนี้เลยแล้วก็เลือก QR code ของธนาคารที่เราจะโอนเข้าไปนะครับ ซึ่งเราจะต้องมี QR code ของธนาคารเก็บไว้ในโทรศัพท์ก่อนนะถึงจะโอนเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ใส่ยอดเงินลงไปเราจะถอนเท่าไหร่ คลิกชำระเงิน วิธีนี้จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ก็คือฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ เราก็สามารถคลิกยืนยันการโอนได้เลย ส่วนวิธีที่คนโอนมากที่สุดนะก็คือเขาจะเลือก ช่องทางตรงนี้นะเนี่ยบางคนโอนผ่านช่องทางตรงนี้นะครับซึ่ง ช่องทางตรงนี้นะครับเราจะเสีย ค่าธรรมเนียมครั้งละ20 บาทนะเนี่ยถ้าเราถอนผ่าน ช่องทางตรงนี้นะครับเราจะเสียค่าธรรมเนียม20 บาทต่อครั้งนะครับ สมมุติเราโอนสัก100 บาทนะครับเนี่ยเราโอน100 บาทใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ก็จะบอกว่าเราเสียค่าธรรมเนียม20 บาทนะครับเพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้ทุกคนถอนผ่านช่องทางตรงนี้นะ ก็ จบไปเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนวิธีการถอนเป็นเงินสด ใน สินเชื่อ PayNext นะครับ แล้วก็ถอนเข้าธนาคารนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเราจะเลือกถอนเข้าธนาคารอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ แนะนำให้ทุกคนสแกน QR code ของธนาคารนะครับ เพื่อที่จะโอนเข้าไป เพราะว่าถ้าเราโอนผ่านช่องทางตรงนี้นะ เราจะเสียค่าธรรมเนียมอีก 20 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกสแกนจ่ายผ่าน QR code จะฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่จะตัดสินใจนะครับ เบิกเป็นเงินสดนะครับ ก็จะมี ค่าธรรมเนียมนะครับ 30 บาทด้วยกัน ส่วนตัวผมถือว่า โหดไปนิดนึงนะครับสำหรับค่าธรรมเนียมตรงนี้เนาะ โอเคก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ